ดาบสายฟ้าชิ้นที่สาม ไหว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 มีดาบสายฟ้าสามชิ้นไหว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 
โอ้พ่อไหวดาบสายฟ้าสามชิ้นแล้วพ่อ
เออ ชิ้นที่สี่ต้องมาปะ เออ
This is, is not okay.
ดาบสายฟ้าสี่ชิ้นนินยิงมันยิงมันให้มันรู้ว่าดาบสายฟ้าแรงขนาดไหนยิงมันเข้าไป
สี่ชิ้นแล้ว ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ยิง ดาบสายฟ้ามันแรงมากโอ้ย
ดาบสายฟ้าเอ้ยจงเจริญ stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผมเดี๋ยวผมเล่นนี่นะคุณอีฟที่บอกนะตัวที่ไม่ค่อยได้เล่นนะตัวที่ค่อยได้เล่นนี่ไงเซริก้าไงทุกคนมาคุณอีฟมาอันนี้ดาบสายฟ้านะดาบสายฟ้าเซริก้าไป let's go ดาบสายฟ้าเซริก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 ้าออกทารอนคู่ดาบสายฟ้าจะได้ไหมเออมันก็ได้นะผมมันก็ได้นะเออออกทารอนแล้วก็ดาบสายฟ้าใช่ป่ะแล้วก็ไม่ต้องมีสลิสติงไปออกขี้ใหญ่แทนเออน่าสนใจเว้ยไอ้มาอีกแล้วขวางไว้เด้ขวางไว้
วางไว้อยู่ครับพ่อมันมันยืนจ้องพุงผมครับผมก็ยืนจ้องพุงมันอยู่
เออเอ
แล้วผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่าแก๊กนี่มันอ้วนเหมือนแม่ผมเลย
อเออ อีกแล้วเหรอเฮียมึงด่าแม่ตัวเองเหรอถ้าออกดาบสายฟ้าแล้วอันติมันจะกระจายหมดตัวแบบยิงแล้วชิ่งอ่ะยิงแล้วแช่แช่แช่ มาแล้วจ้า
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่
มึงก็มาดิเอ้ยมึงก็มาดิเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ย
แก๊กจะตายแล้วพี่
เออ มันยิงเบาจังวะตอนนี้เราต้องชนะนะเพราะเรามี ห้าพัน ดาวเป็นเดิมพันเราจะแพ้ไม่ได้
ห้าพันดาวเลยเหรอพ่อหกพันกว่าดาวเมื่อวานพ่อยังไม่ได้คืนเงินใต้โต๊ะผมเลยนะ
เป็นเด็กเป็นเล็กไม่รู้จักคำว่าเงินใต้โต๊ะมาจากไหนนะฮะ
รู้จักมาจากพ่อนั่นแหละ
ไม่พ่อไม่ได้ซ่อนใต้โต๊ะนะพ่อซ่อนใต้ใต้รูปนะ
ใต้เตียงไม่ใช่เหรอพ่อผมเห็นอยู่อะเดี๋ยวผมฟ้องแม่นะ
อ๋ออันนั้นมันอีกจุดหนึ่งมา ดาบสายฟ้า เฮ้ยบุกได้สู้ได้อย่าไปกลัว ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่โคตรแรงโคตรแรง
เฮ้ยแบทแมนมาครับพ่อแบทแมน พ่อมานี่เร็ว
โอ้ยสวย
เล่นมันพ่อเล่นมัน เล่นมัน
เออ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 
แบทแมนพ่อแบทแมน
เออ
สวยพ่อ
ไอ้ตัวเดียวเหรอตัวเดียวอยู่คนเดียวมันก็ทำอะไรได้ฮะ
โอ้พ่อโหดเกิน
กูมีทีมแล้วกูก็มีดาบสายฟ้าด้วยทรงรากแสเขาตัดกันเยอะพี่ก็ตัดทรงรากมะม่วงตัดแล้วต้องร้องเพลงด้วยปะที่บอกว่ารักไม่ เดเดเกิดทันปะ
ไม่ทันครับพ่อ
นั่นแบบยุคแห่งตำนานเลยนะเคยแบบว่าคนที่แบบว่ามีทรงผมเหมือนแบบต้นรากไทรปะ
ไอ้เว็บแปะมือที่พ่อบอกผมก็เกิดไม่ทันครับ
เดรู้จักไฮไฟไหม
พ่อจับไปเลยพ่อไฮไฟอ๋อที่แปะมือกันเหรอ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไฮไฟอย่างนั้น <laughs> ไฮไฟนี่มันตำนานเลยนะเว้ยสมัยนั้นนี่ใครใส่เพลงเคลติกนี่โคตรเท่เลยเว้ยแล้วบอกเกลียดเกลียดการที่แบบว่าสมัยสมัยก่อนนะการแบบพูดภาษาเกาหลีเร็วๆอ่ะแปลว่าเขาแรปแล้วอ่ะทุกคนเราเกลียดเราเกลียดความรู้สึกอย่างนั้นมากเลย <laughs> เราก็แค่ฟังไม่รู้เรื่องเลย
พ่อได้ดาบสายฟ้าแล้วเราโซโล่ได้หนึ่งตัวแล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ถามจริง late game ที่ผมต้องออกดาบสายฟ้าปะเนี่ย
เออไว้เราเกมนำเราค่อยออกก็ได้
เล่นมันพ่อเล่นมันเล่นมัน
เออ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 ดูดิช็อตดิชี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 
สวยพ่อ ผมไม่ได้อยู่พ่อเล่นมันเล่นมันดาบไฟฟ้าดาบไฟฟ้า
Wait a minute.
ชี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 
ดาบไฟฟ้าดาบ ดาบไฟฟ้าดาบ
ดูดิเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันตายเพราะดาบสายฟ้าใช่ป่ะดาบสายฟ้าชิงโดนนะ
ใช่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 
เชี่ยไม่ดียังไงดูอ่ะติ
ผมบอกแล้วดาบไฟฟ้าเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยอันติดติดตามสายฟ้าด้วยว่ะ
ดาบไฟฟ้าเท่จัดเลยดาบไฟฟ้าเท่จัดเลยผมต้องออกละดาบไฟฟ้า
เชี่ยโคตรเท่เลยอ่ะ
ผมออกดาบไฟฟ้าแน่พ่อผมจะตามพ่อ
เออไปไปทั้งทีมออกเลยสายฟ้าทั้งทีม
พ่อเล่นมันพ่อเล่นมันแบทแมนแบทแมนพ่อผมไม่เกี่ยว
แปลงร่างเรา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 เออ
โอเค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 สวยพ่อสวยสวยสวย พ่อเล่นล่างพ่อเล่นล่างเล่นล่างเร็วเร็ว
นี่ไงเอาสายฟ้ากูไปแดกเฮ้ยเชี่ยเนี่ยดาบสายฟ้าไม่ดีไงทุกคนโคตรดีเลยนะไปออกออกเลยออกให้หมดออกทั้งทีมออกดาบสายฟ้าทั้งทีมใครไม่ออกติ๋มใครไม่ออกติ๋มเนี่ยเนี่ยเห็นเดอะแฟตปะหยุดออกอโพคาลิปเดี๋ยวนี้ขึ้นเป็นดาบสายฟ้าเร็วๆ
เดอะแฟตนี่มันต้องมีสายฟ้าด้วยใช่ไหมพ่อ
เออใช่เนี่ยลาวิวเนี่ยลาวิวลาวิวไม่ออกสนิสติงไอเทพปัญญาอ่อนลาวิวเชื่อพี่นะเราลองออกดาบสายฟ้าดูแล้วเราจะไม่อยากออกสนิสติงอีกเลยเราจะอยากออกเกมเลย <laughs> เฮ้ยมันดีจริงๆนะทุกคนดาบสายฟ้าจริงๆ
จริงจริงตอนนี้เราไหวแน่นอนเราออกดาบสายฟ้าห้าคนนี่คือแบบ
เออเราไหวแน่นอน ต่อให้เราออกดาบสายฟ้าหกชิ้นแล้วอาจจะชนะก็ได้ใช่ปะ
เออพ่อเล้าลองไหมดาบสายฟ้าหกชิ้น
มาเอาเอาสักสองชิ้นก่อนแล้วกันมาไม่ไหวแล้วป่ะ
เอา
พี่มั่นใจได้ไงว่าถ้าผมออกดาบไปแล้วมันจะชนะ
โอ้เชี่ยนี่กูกำลังคุยกับ เอ ไอ คอมพิวเตอร์อยู่มั้งเนี่ย
เสียงพี่เขาเหมือนซิริเลยอ่ะ
คีไม่มีเอ้ยดาบสายฟ้ามันติดคีทุกคนดาบสายฟ้าติดคีนะมันเพิ่มอัตราคีสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ
พี่แก๊กเกินไปแล้ว ใช่ใช่ใช่มันมันมันอัพมาใหม่แล้วใช่ใช่
ดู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 
เล่นมันเลยพ่อเล่นมัน
มึงก็มาดิแบทแมนมึงก็มาดิมึงก็มาดิ
มานี่เร็ว
ผมก็ตีลงว่าแบทแมน
ทีเดียวพอทีเดียวพอ ทีเดียวพอ
ผมก็วิ่งเร็วแล้วพ่อ
ทีเดียวพอสายฟ้าก็ทำมันตายได้
พอล้อแบบโหดเกินไปละ
ทุกคน ก่อนที่ทุกคนจะแอนตี้ดาบสายฟ้าผมขอลองออกก่อนนะลองออกก่อนใช่ไหมเดย์ใช่ป่ะ
ตอนนี้ขอหกชิ้นได้ไหมคือมันแรงมากเลยอ่ะพ่อผมยังตกใจเลย
Hello there.
พ่อว่าว่ามันดูดมันดูด
มามาดาบสายฟ้าชิ้นที่สองมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สามทางนะสามทางนะสามทางนะเราจะเอาทำดาบสายฟ้าหกชิ้นก่อนไป
สามทางสามทางสวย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  สรุปเดี๋ยวเกมพลิกแบบนี้ก็ไม่เอานะพ่อไม่เอาไม่เอา
อย่าไปกลัว
กลัวไม่กลัวเคเคเค
ลูกเพจบอกแล้วถ้าเราไม่โยนคนดูรู้ไม่เยอะเราต้องโยน
พ่อพ่อพ่อแบทแมนพ่อพ่ออย่าเพิ่งโยน
มึงมาด
พ่ออย่าเพิ่งโยนิ
มาดาบสายฟ้าชิ้นที่สาม
ต้องเอาไปซื้อหวยแล้วพ่อเลขเนี้ยต้องเอาไปซื้อหวย
เลขอะไร
หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
สิบหนึ่งสิบแล้วสิบสอง
สามสิบครับสามสิบครับ
โอ้โหเชี่ย มึงครูมึงชื่ออะไรกูไปตบครูมึงอยู่นี่เลย
ครูวรยาครับ
ครูอารยา
ครูว่าสอนคณิตไม่ค่อยดีอะครับอาจารย์
อ๋อนึกว่านึกว่าครูชื่อตู่นะ เงียบเลยดูไม่ปลอดภัย
ไม่ไม่เอาชื่อ นั่นครับพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดไปด้วยกัน
ติดโรคเหรอ
ติดคุกนี่แหละครับ
เฮ้ยยิงมันเลยปัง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 
เดี๋ยวย้ายตำแหน่งให้พ่อ แบทแมนแบทแมนพ่อ
โอ้โหตำแหน่งมึงลึกมากเชี่ย ไหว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 มีดาบสายฟ้าสามชิ้นไหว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 
ไปเลยทำไปเลย เฮ้ยพ่อไหว
เออ กูมีดาบสายฟ้าสามชิ้นแต่กูไม่มีทางแพ้หรอกเออ
พ่อถอยก่อนพ่อปล่อยปล่อยให้มันเคลียร์ wave พ่อถอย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 
ไปไปถอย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  เฮ้ยโคตรโหดโหดจริงดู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 พี่ดูดูก็ตีทีเดียว
เฮ้ยโคตรเท่เลยอะพ่อมีสายฟ้าออกมาด้วยเอ้ยแต่มันแปลกๆนะพ่อมันเป็นสีขาวๆเหมือนของพ่อเลย
เออ หมายถึงหมายถึงอะไรวะสีขาวๆมือของพ่อ
ดาบสายฟ้าสามชิ้นแล้วพ่อ
อ๋อใช่ใช่ชิ้นที่สี่ต้องมาปะ เออ
This is, is not okay.
ดาบสายฟ้าสี่ชิ้นนินลาวิวออกดาบสายฟ้าสักทีเฮ้ยมึงไม่เชื่อกูวะ
สี่ชิ้นแล้ว
เนี่ยเป็นไงเดอะแฟตเห็นปะไม่ออกดาบสายฟ้าก็เลยตายไงไม่ออกดาบสายฟ้าก็เลยตายไง เอามันออกกันดีกว่า
ไม่
พี่ไม้จะไม่มีขี้เลยนะ
เฮ้ยนี่กูคุยกับ robot หรืออะไรอยู่เนี่ย
ไม่ไม่ต้อง
<laughs> ฟังยากจังวะ
ที่เสียงพี่เหมือนตอนที่พ่อผมคุยกับซิริเลยอะแบบตอนที่แม่ผมไปข้างนอกพ่อผมชอบแบบแอบคุยกับซิริอะ
ไอ้เหี้ยนี่กูอดอยากจะกูคุยกับซีรีส์เลยนะ
มาแล้วดาบสายฟ้าผมมาแล้วพ่อผมเดิน
ไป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 
เดินตามรอยพ่อละ
เชียร์เอาวะเราเราจะไม่จบจนกว่าเราจะมีดาบสายฟ้าทั้งทีมนะตอนนี้รอรอเพื่อนเราฟาร์มก่อนโอเมนโอเมนกับลาวิวฟาร์มป่าเลยโอเมนฟาร์มลาป่าเลยฟาร์มเลยฟาร์มเลยให้
เอาฟาร์มพักคีก่อนพี่
ให้ป่าทั้งหมดนี่ผมใจดีขนาดไหนทุกคนผมทุกคนจะได้เข้าถึงลัทธิดาบสายฟ้าเอาเลยลาวิวมาเอามาฟ้าลาวิวมาเอามาฟ้ากูไปเลย
โอ้ยร้อยสี่ร้อยเจ็ดสิบพี่
ตีเลย เอ ไอ เอ ไอ ลาวิวตีเลย
ร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบพี่ร้อยเจ็ดสิบ
เออ เย้ลาวิวดาบสายฟ้ามาแล้วโอเมนโอเมนมายังเรียบร้อยไปเรามายืนเรามายืนตรงกลางรวมพลังดาบสายฟ้ามาเฮ้ยยืนยืนเรียงหน้ากระดานเนี่ยห้าห้าคนยืนเรียงห้าคนเดี๋ยวพี่อยู่ตรงกลางพี่อยู่ตรงกลางไป
เราจะทำตามสัญญา
go
ไปจบบ้านมันเลย
ขบวนการดาบสายฟ้าทะลุโลกอ่ะ
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
อ่ะ ไอ้ถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวมึงถอยอ่ะ
อย่าไปกลัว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 
ยิงมันยิงมันให้มันรู้ว่าดาบสายฟ้าแรงขนาดไหนยิงมันเข้าไป
ยิงมัน ดาบสายฟ้ามันแรงมากรู้หรือเปล่า
ดาบสายฟ้าเอ้ยจงเจริญ
ดาบสายฟ้า
เอาไอ้แบทแมนเอาแบทแมน
เอาตัวสุดท้ายเอาตัวนี้มาเอามัน
ไปไหนนี่แหละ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 
พ่อฆ่ามัน ฆ่ามัน ผมไม่มีเปิดแมปพ่อมานี่พ่อ
เออ สิบสิบตีไปโชว์พลังดาบสายฟ้ามันตีมันตีมันเออ แม้แต่ ซิปที่ออกดาบสายฟ้ายังสามารถฆ่าแบทแมนได้ แล้วทำไมพวกคุณยังไม่ออกกันอีกครับ
รีบไปสั่งซื้อดาบสายฟ้าได้เลย
เออ
ที่ในเกม Rov ในวันนี้ มีขายทั่วประเทศ
แต่หากใครโทรไปในห้านาทีนี้นะครับผมรับไปเลยนะครับดาบสายฟ้าสี่เล่มนะครับผมนะในราคาที่หนึ่งเล่มนะครับผมเชี่ยเอาว่ะเชี่ยชนะได้ไงวะ <laughs> โคตรฮา ฮาจะฤดูนับดาบสายฟ้าในเกมนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดดาบสายฟ้าแปดเล่มตอนนี้ผมว่าทีตรงข้ามถ้ามันกดดูไอเทมขึ้นมานะตาต่อไปมันต้องออกดาบสายฟ้าชัวร์มันต้องแบบเฮ้ยเพราะเหตุผลอะไรวะฝั่งนู้นไม่ออกดาบสายฟ้าทุกคนเลยวะแล้วเราแม่งแพ้ขาดสามสองแปด โอ้ my god เฮ้ยแล้วไหนห้าพันดาวคุณดีป่ะห้าพันดาวอ่ะทุกคน ห้าพันดาว ห้าพันดาว ห้าพันดาวโอ้ยมาเว้ยรางวัลแด่คนช่างฝันโอ้ ห้าพันดาวของคุณอีฟนะครับผมขอบคุณที่เห็นถึงความฝันของผมเห็นถึงคุณค่าของดาบสายฟ้าของผม